ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูรู้ทันดวงนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดาวราหูยกย้ายสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรหรือคนที่เกิดช่วงระหว่าง 16 มกราถึง 15 กุมภาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีมังกรนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้นะครับฉะนั้นในเมื่อเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้แล้วหากคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดรู้ในเรื่องของจุดกำเนิดที่ชื่อว่าลัคนาคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของเรามีดีมีเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างฉะนั้นการดำเนินชีวิตต่อไปในวันข้างหน้าเราก็จะได้ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันเลยว่าราหูยกย้ายแล้วจะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีมังกรในเรื่องของอะไรบ้างติดตามรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะครับตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณก็คือตำแหน่งของดาวเสาร์นั่นเองนะครับแต่ตำแหน่งของดาวเสาร์หรือดาวประจำตัวของคุณตอนนี้ตกในเรือนของวินาศก็จะรู้สึกเหมือนคนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยได้ดั่งใจอารมณ์ของคุณจะเป็นแบบนี้จนถึงช่วงประมาณสิ้นปีหรือช่วงประมาณเดือนธันวาคมปีนี้นะครับแต่หลังจากพ้นเดือนธันวาคมปีนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องความเบื่อความเซ็งของคุณก็จะหมดไปเพราะปัจจัยที่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหรือรู้สึกเซ็งมันมีจากปัจจัยอยู่2เรื่องใหญ่ๆที่ผ่านมาเอาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับก็คือต้นปี 2562 จนถึงวันนี้ ปัญหาที่จะทำให้คุณรู้สึกเบื่อเซ็งเพราะว่าเป็นปัญหาที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการเงินและการงานทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะตำแหน่งของดาวราหูนั่นเองที่อยู่ในเรือนที่ชื่อว่าอริกับดวงชะตาของคุณมาตั้งแต่ต้นปี 2562 จนถึงวันนี้แต่วันนี้ดาวราหูดาวนั้นได้โคจรย้ายจาก เรือนอริซึ่งถือว่าเป็นเรือนการเงินของคุณเนี่ยได้ย้ายออกไปแล้วฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเกือบปี 8 เดือนหรือ 20 เดือนโดยประมาณเนี่ยการเงินของคุณช็อตการเงินของคุณหมุนไม่ทันการเงินของคุณติดกับดักมีแต่เรื่องจ่ายรายได้เข้ามาไม่สมเหตุสมผลมันก็เลยทำให้คุณกังวลคุณเครียดเงินก็น่าจะได้มาจากในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงานฉะนั้นถ้ามีเงินงานก็ต้องดีฉะนั้นในเมื่อเงินไม่มีงานก็อาจจะติดหรือมีปัญหาเกิดขึ้นฉะนั้นณวันนี้ชาวลัคนาราศีมังกรสบายใจได้ว่าตำแหน่งของดาวราหูซึ่งดวงชะตาของคุณนั่นหมายถึงในเรื่องของการเงินไม่ได้ตกเรือนอริอีกต่อไปแต่ไปตกในเรือนของปุตตะปุตตะแปลว่าลูกค้าแปลว่าสิ่งใหม่ๆแปลว่าในการที่จะริเริ่ม สิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องงานเป็นเรื่องธุรกิจเป็นเรื่องของอาชีพนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปการดำเนินเรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพต่างๆธุรกิจต่างๆหรือการเริ่มต้นในเรื่องของการลงทุนต่างๆโอกาสที่จะทำแล้วประสบความสำเร็จหรือทำแล้วได้ดีมีความเป็นไปได้อย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่าตำแหน่งของดาวศุกร์ตอนนี้มาเล็งที่ตัวของคุณแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคหมายถึงเรื่องงานและก็หมายถึงในเรื่องของสิ่งใหม่ๆและก็ตำแหน่งของดาวราหูเพิ่งจะยกย้ายไปสู่ในเรือนของดาวศุกร์เมื่อคืนนี้เองช่วงประมาณ 2:00 เศษฉะนั้นองค์ประกอบต่างๆที่เกี่ยวพันกับเรื่องเงินองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานมันจะทำให้คุณเริ่มต้นได้ดีไม่มีปัญหาที่จะต้องทำให้เกิดความเครียดหรือความกังวลใจในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั่นก็แปลว่างานของคุณเริ่มต้นที่จะเห็นสัญญาณที่ดีหรือเห็นสัญญาณบวกนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตำแหน่งการเงินก็เริ่มดีขึ้นเป็นลำดับการใช้จ่ายในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่เราอาจจะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายตรงนั้นไว้คนเดียวแต่ตอนนี้มันอาจจะมีรายได้เข้ามาหรือค่าใช้จ่ายอาจจะ น้อยลงหรือค่าใช้จ่ายอาจจะไม่ได้มากมายเหมือนแต่ก่อนนะครับหรือสิ่งต่างๆที่คุณพยายามที่จะหามาชดเชยในเรื่องของรายจ่ายในแต่ละวันหรือรายจ่ายในแต่ละครอบครัวเนี่ย คุณก็ยังพอหมุนได้ยังพอหาได้ฉะนั้นเลยขอสรุปว่าชาวลัคนาราศีมังกรราหูย้ายย่อมส่งผลดีต่อตัวของคุณแน่นอนผมให้คะแนนประมาณ 85% เลย ซึ่งก็ถือว่าคะแนนตรงนี้เยอะเลยทีเดียว เลยทำให้คุณสามารถที่จะเดินหน้าได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าจะให้ดีอย่างที่ผมได้วิเคราะห์ไว้ก็คือช่วงประมาณธันวาคมปีนี้เป็นต้นไป ผมมั่นใจว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นมาในช่วงอดีตที่ผ่านมามันจะค่อยๆหายไป หรืออย่างน้อยมันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอเป็นไกด์ไลน์เบื้องต้นสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกในหลายๆเรื่อง สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวที่มือถือผมได้เลยนะครับ หมายเลข 0992129463 ID Line ก็คือภูมิ Astro 3838 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองเลยว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป นะครับ แต่รับรองคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนในระดับมืออาชีพนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว หากเห็นว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้มีความร่ำรวย และการเริ่มต้นในวันนี้จะเป็นการเริ่มต้นที่เป็นเรื่องดี สัญญาณดีสำหรับตัวของคุณตลอดไป และพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้า สวัสดีครับ